องนำ
จบละ
กูขอโทษจริง กูต้องเข้าเรียนว่ะ ไม่มี skill หนึ่ง
กูต้องยิงกันฝั่งนี้เนาะ
กูไม่มี skill หนึ่งนะ
อย่ายิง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 โอเคยิงวืด
จริงให้มันเคลียร์
อะไรอย่าง
creep ให้เสร็จแล้วก็เดินขึ้นมาอยู่นะแต่ย่ามันต้องเดินผ่านซอกนี้ เดินขึ้นมา
โอ้
เดินมาเลยเดินมาเลย
ยเสียเลยกูเอาละ
ไปให้เตะยืนคนเดียวก่อนนะ
ไฮเตะสู้ๆนะ
ดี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 
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อุ้ย อุ้ย
อย่าเพิ่งพูดไอ้จริงเขาแพ้มาขาย <laughs> จะพูดไม่ออก
ใช่ใช่ใช่ว่าอยากให้ฟิวตกคอน เป็นแผน
อย่า มึงก็ไม่ได้ขึ้นคอนเหมือนกัน
กูก็ไม่สนใจแล้วกูไม่เป็นคนแคร์เรื่องคอนอยู่แล้ว
เอาปลาหมึกมา อยากกินปลาหมึกย่าง
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยไม่ได้ ท่าน
เอาเลย
ท่านเน่ท่านเน่
แทงก็ไม่รอดหรอก
เน่
<laughs> บอกแล้วแทงก็ไม่รอดเอ้ยถอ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 ย
โอ้ยกูไม่มีแล้ว
เป็นไงเจอคอมโบเข้าไป
กลับบ้านแล้วนะ
ไม่แต่ย่าเดี๋ยวพุ่มนะไอ้เจ๊งเดี๋ยวตายโอ้เกือบ
โอ้โหเกือบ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 
เฮ้ยคิวกอดอ๋อคิวอ๋อซิลฟ้าเนี่ยดูคิวกอดฟ้า
ช่วยกดบาเอาชีวิตกลาง
เฮ้ยลิงอยู่บนว่ะ
ถอยก่อนนะกูไม
ให้เตะใจเย็นเคลียร์คีพอ่
พร้อม ไม่จะหยุดฉันได้หรอกนะ กูไม่เติมนะจ๊ะขอคีบก่อน
เอ้ยไหนนะแต่ย่าต้องลงมาเอ้ยมันตีมังกรมันตีมังกร
โอ้โหกูช่วยยังไงเนี่ย3 ตัว
นี่ไงเดี๋ยวซิลขึ้นมา ซิลเร็ว
รอ
เดินช้าเป็นเต่าโอ้โหไม่ทันแล้ว
เร็วก่อนที่มันจะได้มังกร ครับแน่ตีแล้ว ยกเก็บตัว เชี่ยกูโดนตีหัว
โอ้ลิงแม่งไปฟาร์มต่ออีกแล้ว เอ้ยไม่ใช่ซิล เฮ้ย
ยกของสวย
สวย
สวย
โอ้ธาตุน้ำอ่ะแม่ง
สวย สวยงามสวยงาม
เออแต่ไงก็ตาย เมื่อกี้อยู่ในพุ่มไม่นานพอ
yes ยกสองนะฮะ GG
โอ้โหโจ๊กเกอร์โคตรแรงต้นเกมนะมึง
กลับบ้าน
ไม่อะไรเรามีซิลไว้แก้ทาง ไอเวทกลับบ้าน
ตัง1,500ชิบหายแล้วคิวกอดมึงจะโดนบ้องหัวตาย
เดี๋ยวช่วยคิวก่อนเดี๋ยว
ไม่นะคิวกอด
ช่วยคิวก่อนเดี๋ยว
ช่วยยังไงอะไม่มันหลุดแล้วอะ
เฮ้ยอัตยาเราขึ้นมาให้เตะเล่น safe ก่อนเพื่อน โอ้ยคิวก่อนตายแล้วแหละ
ตายแหละ เอ้ยเข้าป้อมถ้าเองยังจะเอาคาป้อม
ซิลต้องได้แหละ
ไม่ มันมีอันตีหนีนะ แล้วมันใช้ไปแล้วหรือยังยังไม่รู้
โอ้จำคาญโจ๊กเกอร์ว่ะ
แต่ย่ามันเดินลงล่างมาทำไม
ไอ้จริงขึ้นมาบนหน่อยดิ
อ๋อไม่ โอเคกำลังไป
ให้เตะเคลียร์คีบเป็นคนเดียว
ไม่มีการไฟ กูขอกลางสักเวฟก็น่าจะดีโซน
มันเล่นโอ้โหมันเหมือนรู้ตำแหน่งกูไอ้เวน
แดงหาย แดงหายอย่างนี้น่าจะ
เอ้ยกูโหมันตอดแม่นมากกลับบ้านแล้ว เอ้ยมาช่วยไฮยาเตะก่อนดิ
ป้อมกลางป้อมกลางป้อมกลาง
ใจเย็น
โอ้มี 5 ทีก่อน
5 <laughs> นาทียังไม่ถึงเลย
โทษลืมไอชิบหายแล้วอยู่ในพวกปึ๊บ
รอด
มีฟิกทำอะไรกูไม่ได้
มาบับแดงมาจากไหนเจ๋งเมื่อกี้
ไม่รู้สิ อุ้ยเชี่ยบนกูไปช่วยบน ช่วยบนกันช่วยบนกัน
กำลังไปช่วยกำลังไปช่วยกำลังไปช่วย เฮ้ยเอาเดินไม่ติดเฉยอ๋อเปิดแมปเปิดแมปอยู่ไหน
ขอโทษที่ดูดคลิปแต่กูทางนี้มันใกล้สุด ขอโทษ
มันตีมังกรอีกแล้วป่าเราอ๋อป่าอยู่นี่ดีกว่า
เอ้ยมังกร โอ้
<laughs> เอ้ยมันไม่ตีมันไม่ตีมันป่าเราอยู่ดึงมาดึงออกมาดึงออกมาเออสวย
ใจเย็นใจเย็น โอ้โดนดิ
เอาใหม่เอาใหม่
มันจบแล้ว มันเป็นไปตามแผนของฉันยกสอง สวย
โอ้โหมังกรมังกรทำดีมาก
ตาย เชี่ยไอ้นี่
เฮ้ยคิวก่อนขึ้นมาแก๊งเลยว่ะโอ้โหไอรีก็มา
กูวิ่งแล้วนะ เอาว่ะ
ไอรีเงินดับหนึ่งฝั่งตรงข้าม
มังกร ไอ้นี่จ๋าอย่าห้ามนะจ๊ะ เห็นเม็ดกูไหมใครยืนใกล้กูกดพุ่งไปเลยนะ ป้าบ
สวยจริงระวังนะเอ้ยได้เอ้ยไอรีได้ปะไม่น่าได้
ทิปหายละเรียบร้อย น่าจะได้แต่คนเข้าอะตายด้วย อาจจะต้องมีการแลกชีวิต ไปกลางนะ สู้ๆกับการดันป้อมมาจ้าหนู
เฮ้ยคิวก่อนใจเย็น รอกูก่อน
กูออกตัดเลือดใครดี ก็ไม่รู้จะออกตัดเลือดใครเหมือนกัน
มาพุ่มไม้พุ่มไม้นี้ เอ้ยมันตีบับแดงไปแล้วเหรอเอาไอ้จริง
โอ้ชิตอ๋อ ตายเลย
เมื่อกี้ลิงเลือดโลป่ะ
แต่ลิงก็แรงได้ใจ ไม่โลเลือดเต็มเพิ่งเกิด ถ้าแน่ใจมันโซโล่ลิงเลยอะ หวังบัฟ <laughs> โซโล่ลิง <laughs> อ้าวชิบหายแล้วบัฟ ได้ไหมไม่ได้โจ๊กได้เนาะ
ให้โจ๊กเกอร์ได้ไป ลิงไม่ได้
เอ๊ะ
คุ้มอยู่
ไม่ได้ลิงไม่เกิด โจ๊กมันจะเกิดแทน
อ้าวยังไม่เข็ดยังไม่เข็ด เฮ้ยนาตยาเจ๋งเจ๋งเจ๋งนาตยานาตยา
นาตายาจะ เอ๊ะ อุ้ย อุ้ยนาตายาจ๋า ตายถอยเถอะ ไปละ อีกแล้วอ่ะ อะไรกันโอเคเก็บป้อมบนสู้ๆนะทุกคน สัตว์
สวยโจ๊กเกอร์ตายแล้ว เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง
โอ้ย
เฮ้ยแล้วคิวกอดอ่ะ
โอ้ย
เอา
อ้าวป่ากูกำลังจะตายคาป้อมเรียบร้อย
no
ชิบไอ้ ลีดันป้อม
มันหิวมันหิว คิวกอดขึ้นมาทำไมเนี่ย
ไอ้ลี
สลับเลนแล้วเหรอ
ไม่รู้ไอ้คิวกอดทิ้งเลนเนี่ยแตกกระจายดูป้อมล่างนี่ล่าง
อะไรของมันวะ
หายป้อมกลางกู ยกมาแต่ย่าเลยแล้วกัน ตัดอะไรมึงอะไร ตู้ ถามจริงกูโซโล่มึงได้สปายนะ
สวย ป้อมกลางคืนได้ปะ
ได้
แต่ก็ไม่คุ้มกับป้อมละ
โอ้ล่างแรกกลางคุ้มนะแต่
ป้อมเดียวนะ
เอาเลยกูตีป้อมได้แค่นี้อีกูป้า
ถอยเลยมึงถอยไปเลย กูยื้อไว้ให้มึงจะไปไหน เปิดแมปให้หนี
โอเคทำได้แค่นี้แหละไม่มีเรื่องเยอะอะไรละ
เตะล่าง เดี๋ยวไปโซนให้ไปโซนให้โซนให้
สวย ป้อมไป
น่าจะได้แหละป้อมเลย สวย คุ้มอยู่แต่ไอคิวกรอบมันเล่นอะไรเมื่อกี้มันเน็ตหลุดเหรอ
สวย
ฟ้ามันจะเกิดอย่างว่าดักดิ มันต้องเดินมาแหละ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอาดิ
damage เวทเพื่อน
สวย เป็นไงเจอ combo Riktor Lorion เข้าไปอุ้ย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 
เวท ร้องไห้
ถอยถอยถอย
ร้องไห้โจ๊กเอ้ย สู้ๆนะสู้ๆนั่นแหละ
สู้ดิเอาดิ
นี่
เอามาตะเว้ยเอือตายเอ้ยเจ๊งเอาให้หมดสวย
โอเค เก็บงานแล้วล่ะโลมแรกป่ากับเมดคุ้มวันนี้ไม่มีอีกแล้ว
เป็นไงเจอ combo เข้าไป
ชิบหาย
มีลิตัวเดียวที่สู้ไม่ได้ตอนเนี้ย
ก็ไม่มี อย่า
ป้อมน่าได้ป้อมน่าจะได้สวยเอาป้อมบนซิล
กลับตาย เย้
สวยงามป้อมโล้นหมดเลย
เราเอาทุก ผมโลแต่ป้อมล่างเราโลนมากตอนนี้
ไม่ไรป้อมล่างมันก็โล้นเหมือนกัน ล่างกับกลางมันโล้น
พูดถึงจุดอ่อนมันจบล่างเราได้ทางเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเรา
แต่เราจบมันได้หมดเลยนะเลนละเลนกลางเลนล่าง
กันล่าง ง่ายที่นี่เราจะไม่ตี dark กัน อุ๊ย
เอาดิ
จะเอ๋มันยาก ไม่ต้องเปิดสี่ตายเลย
ถอยถอยถอยไม่เอาแล้วไอ้มันให้มันตีฟรีไป
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันตีฟรีไปเพื่อนไปตีชีพใหม่นะ
ตาหน้าเล่นด้วย ได้
เคาน์เตอร์โอ้ยกเค้กว่ะขอโทษ
โอ้โหตามไม่เอาเออเอาห้าวห้าวห้าว
ลิงปิดหลังแล้วเนี่ย เอาลิงไม่เข้าอ่ะลิงป๊อต ลิงป๊อตก็จบสิครับลิง
ตายไม่บาย เอ้า
สู้ๆนะตีไป
ไปไหนละ
เลือดหมด กูโดน shutdown ไม่ได้ถ้าใคร shutdown กูได้เกิดทันที ต้อง save
โอ้โหไปไหนแล้ววะ
ด้วย
กี้มันอยู่ในพุ่มแล้วแต่มันกด
โอ้ยใจเย็น
skill ไม่ได้ไม่ไปไม่ต่อ
ลองหมุนในพุ่มไงเคยเห็นว่า300 QP
ไอ้โจ๊กเกอร์แม่ง ไปดักได้ปะ
น่าจะได้มั้ง3ตัวพรุ่งนี้
มันต้องมาเคลียร์ล่างมันต้องมากันล่างเอ้ยแต่มันน่าจะกันในป้อม
แย่ใครจะเตะกู
ให้เตรอดแล้วแหละเขามั่นใจ เอลี่มา
มี Shadow Step ใจเย็น
ตายสวย <laughs> ผู้ไม้กินคน
ไหววิ่ง คนมันเยอะเกิน ไอ้รีบอกกูไม่ได้เปิดอันติเลยไหมกูตายตลอด
จากผู้ไม้กินคน
เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ ตกใจ
เจ๋งกว่าพุ่มนี้เลย
อยู่ดีคิวก่อนก็ตายต่อหน้ากู มังกร
ไอ้โจ๊กเกอร์แม่ง เล่น safe แต่มันก็ไม่ safe ค่ะแต่ว่ามันเช็คพุ่ม
พิว ดูดเลือดอีกสักนิด เฮ้ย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 ใจเย็นโจ๊ก
เมื่อกี้ไปซื้อมะนาวให้แม่
โทษกูก็ว่าอยู่ยืนนิ่งแถวพุ่มโดนลิงตบหัวตาย สองลิงล่าง ถ้าป่าเข้าพร้อมกลัวได้นะ เฮ้ยวิ่งลิงแล้ว14แล้ว
เฮ้ยตายเนี่ยมันเข้ามาทำไมเนี่ย เอาดิ
มาทำไม
เอาดิ
มาทำไมเฮ้ยมันเปย์กูเหรอเฮ้ยเราจะเปย์ skill ใส่แท้งจนหมดไม่ได้ ระวังตัวเชี่ยอะไร ปล่อย อะไรสัตว์
เฮ้ยกูตายเนี่ย
อะไรมึงกลัวอะไรมึงอ่ะ โอ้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 สองตัวไล่ฟิวอยู่เราประกบหลัง ใช่ไหมโจ๊กเกอร์
โอ้โหตายเฉยคนนั้นตัว skill 2 ผิดเวลาน่าจะกดหลังอย่างนี้นิดนึงน่าจะ
ไป
ulti ฟรีไป โดน shutdown เลย ตี dark ดิ
ดีเลยใครเลือดพร้อมจัด
ไม่จบได้ไหมเหลือปลาหมึกตัวเดียวเฮ้ย
ได้หรือวะ
ปลาหมึกตัวเดียวจบได้จบได้คิวกด
เฮ้ย หายาไปหายามา
ได้ไหม เอ้ยไม่ได้ว่ะตี dark คุ้มสุดตอนนี้ แต่ป่าแม่งก็ไปตายเพราะนาตาย่าอีก
อ่ะกูต้องเปิดให้ อึ๊บนี่ต้องหลบ damage ทำให้กูยืนได้นานขึ้น อึ๊บหลบ damage เดลีเดน่ามากเกินไป
ไม่ใช่ไหนจะถ้าไหนจะได้เนี่ย <laughs> carry แบบนี้นะมี carry ดิ
อึ๊บหลบ damage เคลียร์กูไม่ลดเลย เดลีเดน่ามากเกินไปก็งี้แหละ
เอาเรื่องคิวกอด ได้ลิงเหอะเออสวยกำลังไปช่วย
เย็ดโซโล่ลิงไปแล้วตาย เฮ้ยใจเย็นนะฟิวกูเติมไม่ทันนะเนี่ยเฮ้ยแต่กูดักหน้าได้เอาเลยเอาเลย มาจากไหนไม่รู้รู้ว่ามายก เฮ้ยเลือดขึ้นรัวๆเลย เออ โอ้โอ้ โอ้โอ้ไม่ถึงพอแล้ว
พอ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  อย่าโลภมาก
คิวหมดแล้ว เดี๋ยวตายครับป้อม
เอาป้อมกลาง
เดี๋ยวคนได้ชัดดาวเราเนี่ยจะเกิดเอา
ดันล่างกับดันกลางจะจบได้
สวย หนึ่งเลนหายหมด โลนแล้วหนึ่งโลนแล้วสองดิไฮยาเตะช่วยหน่อย ไฮยาเตะบอกกูจะจบบ้านมันแล้วไม่ช่วย
รอคีบเข้าสองเลนโอ้โหคีบบนมึงอย่ารีบดิ
เย็ดเย็ดเย็ดงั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 ด งัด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 กูตีป้อมไปไม่ได้
เฮ้ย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 กูตาย ตีป้อมดิ โอ้โห
ป้อมดีกูไม่มี damage ตีป้อมมึงต้องเข้าใจกูนะ สวยตีป้อมตีป้อม มาที่นี่เพื่อตีป้อม ป้อมตีป้อมป้อมตีกูไม่เข้าวัดเดอะฟ้าเรียบร้อยจบ
จบสักทีแม่งก่อนจะจบ
กูตี